มื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบหกนาทีวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายณรงค์ อายุ ยี่สิบหก ปี ไรเดอร์รับส่งผู้โดยสาร เดินทางเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจโท ภูผา โฮงยากุล รองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธร เมืองพัทยา หลังถูกกลุ่มชายสวมเสื้อวินจักรยานยนต์ประมาณ ห้าถึงสิบ คน ล้อมรถยนต์และพยายามข่มขู่ทำร้าย บริเวณถนนสายสอง หน้าโรงแรมมารินพลาซ่า พัทยาใต้จังหวัดชลบุรี นายณรงค์ให้การว่าเหตุการณ์เริ่มต้นตั้งแต่เวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกา ขณะเขากำลังขับรถยนต์ออกจากที่จอดริมถนนพัทยาใต้เพื่อมุ่งหน้าไปยังถนนสุขุมวิท โดยเปิดไฟเลี้ยวขวาตามปกติ จู่ๆมีชายสวมเสื้อวินสีส้ม ขับรถจักรยานยนต์มาพร้อมผู้โดยสาร เฉียดเข้ามาใกล้จนเกือบชนกัน จึงเปิดหน้าต่างพูดว่าผมเปิดไฟเลี้ยวแล้วนะพี่ ก่อนที่อีกฝ่ายจะตอบกลับอย่างไม่พอใจ และขู่ด้วยถ้อยคำว่าเดี๋ยวมึงเจอกู หลังจากเหตุการณ์นั้นทั้งสองฝ่ายต่างแยกย้ายไป แต่เรื่องกลับไม่จบลงแค่นั้น กระทั่งเวลาประมาณ ศูนย์นาฬิกาห้าสิบนาที ขณะนายณรงค์ชยศกำลังส่งผู้โดยสารในซอยมารีนะ กลับมีชายสวมเสื้อวิน ห้าถึงสิบ คน ขี่รถจักรยานยนต์มาล้อมรถของเขาทั้งด้านหน้าและหลัง ทำให้ไม่สามารถขับต่อได้ หนึ่งในกลุ่มวินพูดข่มขู่ให้เขาลงจากรถ แต่เจ้าตัวไม่กล้า เพราะเกรงจะถูกทำร้าย จากนั้นกลุ่มชายดังกล่าวเริ่มทุบรถทั้งคันจนเกิดความเสียหาย ด้วยความตกใจกลัว นายณรงค์ชยศจึงตัดสินใจเร่งเครื่องฝ่าวงล้อมออกมา ซึ่งระหว่างนั้นรถยนต์ของเขาเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ของหนึ่งในกลุ่มวิน ต่อมาทั้งสองฝ่ายได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธร เมืองพัทยาเพื่อแจ้งความและชี้แจงเหตุการณ์ เบื้องต้นร้อยตำรวจโท ภูผาโฮงยากุลได้รับเรื่องไว้และให้ทั้งสองฝ่ายนำหลักฐานมาประกอบคำให้การ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายเพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายต่อไป
ชั้นหนึ่งอ่ะ
ไม่เป็นไรครับผมให้ประกันจ่ายคุณก็จ่ายรถผมมาแค่นี้แหละ
กูจ่ายอะไรกูไม่ได้ทำรถมึง
ก็ นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวก็นี่พูดอยู่ว่าเอาแผลรถชนมาคุยกันดีกว่า แค่นั้นเองว่ามันออกมาชนกันยังไงอะไรยังไง
ใครเขาไปทุบรถมึงกูไม่ได้ทุบมึงอะชนกู
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ไม่รู้ครับ ออกผมพยายามออกมาสอนอเพราะเรื่องมันบานปลาย พี่ต้องเข้าใจด้วยดิไม่ใช่พี่มาลุมผมอย่างนี้
นี่ผมไม่ได้มาลุมผมมาถามไม่เฉย
ใช่ครับผมก็ผมพร้อมผมพร้อมตอบ
ว่ามันเป็นยังไง ใช่
เอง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 ตอบเนี่ยตอบแบบไอเนี่ย
แล้วพอพอเขาพอเขารถไปขวางเองก็เลยชนเลย เองก็ไม่กล้าลงมา
ผมไม่รู้ว่าผมชนหรือเปล่าเพราะว่ามันตอนนั้นมันเยอะมากทั้งคนทั้งทั้งคนต่อยทั้งอะไร
อ่าวเจ๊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  แล้วเจ๊บอกไม่รู้ยังไงเจ๊เจ๊เองพูดอย่างกลับอย่างนะเนี่ย
ผมไม่ได้พูดอย่างกับอย่างเพราะว่าตอนนั้นผมโดนลุม
คือเราเล่าอันดับแรกคือเราไปเจอเขาที่ผับตรงพัทยาใต้ใช่ไหมน้อง
ใช่ครับ
อ่าแล้วมันเป็นยังไงต่อเล่าให้หน่อย
ก็คือผมกำลังจะเปิดไฟเลี้ยวออกจากข้างทาง
อ่า
แล้วผมดูกระจกหลังแล้ว ผมดูรถรถหลังแล้วดูมอไซค์อยู่ไกลอยู่ผมก็เลยขับออกแล้วเขาก็บีบแตรผมก็เลยเปิดกระจกบอกว่าพี่ ผมอ่ะเปิดไฟเลี้ยวแล้วนะ เขาบอกว่าเปิดแล้วออกมาได้เหรอผมก็เลยบอกว่า พี่ขับช้าๆเขาบอกว่าเออเดี๋ยวมึงเจอกู
แล้วจังหวะนั้นเราได้ไปลดกระจกแล้วไปท้าทายอะไรเขา
ไม่ได้ท้าทายเลยครับ
เรายืนยันว่าไม่มี
ใช่ครับไม่มีครับ
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงต่อน้องเล่าให้ฟังหน่อย
หลังจากนั้นก็คือต่างคนต่างไปเลยครับแล้วก็อยู่ดีก็มาบังเอิญเจอกันตรงนั้นแล้วเขาก็จำรถผมได้เขาก็มาล้อมรถผมเลยแล้วเขามาทุบตีรถผมผมก็พยายามหนี
เรายืนยันว่าจังหวะที่เขามาล้อมรถเนี่ยคือเราได้ชนเขาหรือยัง
ยังครับยัง
ยังแล้วเราไปชนตอนไหนอ่ะ
ก็คือตอนออกจากหน้ามารีนเนี่ยคือเขาล้อมผมหมดแล้วรถตรงนั้นเนี่ยรถมันก็ติดผมก็พยายามออกพยายามถอยเบี่ยงออกมาผมไม่รู้ว่าชนเขาหรือเปล่าเพราะว่าผมเห็นเขาขี่มาตัดหน้าผมแล้วเขาก็ล้มลงไปแล้ว
แต่ตามกฎหมายจริงนะชนเสร็จต้องลงมาดู
ก็ผมลงไปผมก็โดนนะครับ
แล้วแล้วแล้วมั่นใจได้ไงว่าโดน
ก็ดูคลิปนะครับผมมีคลิปอยู่ชกรถผมขนาดนั้นนะครับ
เออตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลย
แรกอะผมพยายามคุยกับเขาแต่เขาไม่คุยเขาขับรถหนีเลยแล้วขับรถผมก็เลยตามจะให้เขาจอดคุยเขาไม่จอด แล้วเขาก็มาชนรถผมก่อน ชนรถผมเสร็จเขาถอยไปถอยมาชนรถคนอื่นไปทั่วแล้วทีนี้เขาขับออกมาตรงสายสองพยายามจะบอกให้จอดเขาไม่จอดแล้วเขาก็มาชนรถคันนี้ของพี่เขาอีก
ชนแล้ว ชนแล้วแต่ตรงไหน
อ่าชนตั้งแต่หน้ามารินเลยครับพี่
อ่า
หน้ามารินแล้วก็ ยาวขับหนีมาฝ่าไฟแดงมาตรงถึงเนี้ยแล้วก็มาถึงตรงป้อมสถานีตำรวจนี่แหละ
อ๋อ ชนทั้งหมดกี่คันรู้ไหม
น่าจะโดนคันอื่นด้วยแต่ผมไม่แน่ใจพี่แต่ที่หลักๆก็มีรถผมกับรถรถพี่เขา
อ๋อ
ใช่ครับ
อันดับแรกคือเขาชนรถเราก่อนเหรอ
อ่าคือผมมาพยายามจะจอดคุยกับเขาเรื่องที่เขาเปิดกระจกลงมาด่าผมอยู่หน้าหนึ่งหกแปดแต่คือเขาไม่จอดเขาขับหนีผมออกมาเลย
อืม
ผมพยายามให้เขาจอดพยายามให้เขาเออลงมาคุยลงมาเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมขับมาพอดีตีคู่เขาชนผมเลย
แล้วแล้วหน้าหนึ่งหกแปดเนี่ยที่เขาลดกระจกลงมาเนี่ยคือเรามีมีปัญหาอะไรกันขับตัดหน้าหรือว่าไง
ตอนแรกอะผมไปส่งลูกค้าป้าป้าประมาณเกือบเจ็ดสิบแล้วแกขายลอตเตอรี่ ผมไปส่งส่งวินที่ตรง อ่าพญาใต้ซอยสอง พอผมขับมาประมาณห้าสิบถึงหน้าหนึ่งหกแปดใช่ไหมเขาเปิดไฟเลี้ยวแล้วเขาหักออกมาเลยแล้วผมก็เบรกกำเบรกจนล้อลากครับป้าป้าเขาตกใจเขาเลยบอกหนูทำไมออกมาอย่างนี้ลูกแล้วเขาเปิดกระจกมาแล้วเขาก็ด่าผมเขาเขาพูดว่าเปิดไฟเลี้ยวอยู่นะ เปิดไฟเลี้ยวอยู่นะไม่เห็นเหรอเขาบอกเอ้าผมจะไปเห็นได้ไงคุณหักออกมาอย่างนี้ถ้าผมมาเร็วกว่านี้ผมชนคุณแน่
อืม
แล้วเขาบอกมึงก็ขับช้าๆดิเขาบอกงี้
อ๋อ
แล้วผมก็เลยไม่อะไรตัดสินใจขับไปขับไปส่งลูกค้าเสร็จออกมาผมว่าจะกลับมาคุยแต่เขาหายไปเลย ก็ไปเจออีกทีอยู่หน้ามาริน
อ๋อ
ใช่ครับ
พอพอไปเจออยู่ที่หน้ามารินแล้วยังไงต่อพี่
เจอหน้ามารินอ่ะตอนแรกอ่ะผมผมเดินไปคนเดียวพยายามจะให้เขาจอดคุยบอกว่าจอดก่อน เขาก็เหยียบออกมาเลยเหยียบออกจากหน้ามารินมาเลยพยายามที่พยายามเหมือนที่จะไม่
อืม
นี่เอาคุยดีมา
คุย ใช่แล้วก็หนีหนีออกมาเลยจนเรื่องเรื่องเกิดแบบนี้
อ๋อ
ครับ